เหตุการณ์ที่ช้าง 5 เชือกกินยาฆ่าหญ้าจนเกิดแผลในปากแล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปาง อาการโดยรวมตอนนี้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด อาการของช้างทั้งหมดนั้นตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดี แต่ว่าทางสัตวแพทย์ก็ประเมินค่ะว่าอีกประมาณ 2 สัปดาห์ บางเชือกก็จะสามารถกลับบ้านได้ ติดตามจากรายงานของคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ
ช้างทั้ง 5 เชือกที่กินยาฆ่าหญ้าเหตุเกิดที่บ้านแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ที่เดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลช้างสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง วันนี้สามารถกินอาหารและน้ำเองได้และเริ่มเล่นสนุกสนานให้เห็นหลังจากได้รับการรักษา หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ช้างสถาบันคชบาลแห่งชาติระบุว่าหลังจากได้รับการรักษาโดยให้สารน้ำเพื่อขับสารพิษให้ยาลดอาการอักเสบช้างทั้ง 5 เชือกตอบสนองได้เป็นอย่างดีแผลที่บวมอักเสบในช่องปากและลิ้นเริ่มดีขึ้นสามารถกินอาหารและน้ำเองได้และคาดว่าภายใน 2 สัปดาห์จะมีช้างบางเชือกหายและกลับบ้านได้
ถ้ายังเป็นแนวทางนี้เนี่ยคาดว่า ใน2สัปดาห์เนี่ยน่าจะบางเชือกน่าจะได้กลับบ้านแล้วนะครับบางเชือกน่าจะถูกกลับบ้านนะครับแล้วก็อาจจะมีเพียงบางเชือกเท่านั้นที่จะต้องรักษาต่อเนื่องเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังเฝ้าระวังตามลำดับที่แจ้งให้ทราบก็คือทั้งเรื่องของการทำงานของตับการทำงานของไตนะครับแล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจที่เราจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าสารเคมีชนิดนี้เนี่ยซึ่งมันอยู่ ในยากำจัดวัชพืชเนี่ยนะครับมันอาจจะมีผลเรื่องของการสันดาปกับอากาศแล้วก็ที่มันเจอออกซิเจนตรงไหนก็จะทำลายเนื้อเยื่อตรงนั้น
หัวหน้าศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า ปัญหาช้างได้รับผลกระทบจากสารเคมีเกษตรเริ่มเพิ่มมากขึ้น หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจจะทำให้ช้างเสียชีวิตได้ จึงอยากเน้นย้ำถึงการทบทวนการใช้สารเคมีอันตรายและสนับสนุนการแบนสารเคมีอันตรายเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบในอนาคต
ตอนนี้เราเห็นผลชัดเจนเรียบร้อยแล้วว่ามันมีผลต่อสัตว์ใหญ่อย่างช้างนะครับขนาดช้างตัวใหญ่น้ำหนักอาจจะ 2-3 ตันนะครับแต่ถ้าเขาได้กินหรือสัมผัสเข้าไปเนี่ยอย่างแรกที่เห็นเลยคือปลายงวงหรือว่าในปากเนี่ยเป็นแผลผุพองชัดเจนแล้วก็ใช้เวลารักษานานนะครับแล้วเคยมีมาแล้วบางเชือกเนี่ยปรากฏว่ากินเข้าไปปรากฏว่าตายชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับคนมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเราก็อาจจะเห็นคนเสียชีวิตมากกว่านี้ก็เป็นได้
ข้อมูลจากสถาบันคชบาลแห่งชาติพบว่าเหตุการณ์ที่ช้างได้รับสารพิษทางการเกษตรไม่ใช่ครั้งแรกแต่ครั้งนี้เกิดขึ้นกับช้างจำนวนมากหากไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้ช้างทั้งหมดเสียชีวิตได้ จากสถิติในช่วง 2 ปีที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ช้างส่วนใหญ่ตกงานและเดินทางกลับบ้านมีช้างที่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีเกษตรเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลช้างแห่งนี้ 10 เชือกโดยรวม 10 ปีที่ผ่านมามีช้างเข้ารับการรักษาแล้ว 25 เชือก ในจำนวนนี้เสียชีวิตมากถึง 7 เชือก วสันต์ ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน